สวัสดีครับ เชฟเกาะจากช่องคนกับข้าวครับ มื้อนี้มากับสายฝน มากับพายุโนรูเนาะครับพี่น้อง ไปไสบ่ได้ก็คือสิอยู่แต่ในรูนี่ละ เอาหากินอยู่ในบ้านเฮานี่แหละครับ มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆ บ่มีไผบ่รู้จักนะครับ สำหรับเมนูนี้ มื้อนี้เชฟเกาะพาพี่น้องผมมาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับผม เมนูที่หากินได้ง่ายๆ หากินได้ทั่วไปครับ มื้อนี้ช่องคนกับข้าวเสนอเมนู ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ครับผม มาเบิ่งวัตถุดิบและส่วนประกอบกันเลยครับผม หมูสันคอหมูครับผม ซื้อเศษสันคอหมูมาจากตลาด เฮาก็เอามาหั่นเพื่อเฮาสิบดเนาะครับ เฮาสิใส่เครื่องทุ่นแรงครับ ยุคสมัยนี้แล้ว เฮาก็ใส่เครื่องทุ่นแรงครับผม มันง่ายและประหยัดเวลา กดเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็แล้วแล้วครับ บ่ต้องฟัก บ่ต้องไปสับให้เมื่อย ให้ล้า ประหยัดพลังงานไว้แต่เฮ็ดแนวอื่นเนาะครับพี่น้องผม เฮาก็แล้วแต่ความมักครับผม มักละเอียดหน่อยเฮาก็กด บ่ต้องกดหลายเทื่อครับผม เฮามักละเอียดหลายเฮาก็กดหลายเทื่อแหน่ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ถุงครับผม FC เอามาฝากนะครับพี่น้อง เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาหั่นเป็นชิ้น แล้วแต่มักตอนน้อยตอนใหญ่ครับผม เพื่อเฮาสิเอาไปสัด ไปผัดใส่กับผัดกะเพราเฮา เป็นหน่อไม้ที่เขานึ่งเขาต้มมาแล้วนะครับ เป็นหน่อไม้ถุงหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดครับผม เฮาก็หั่นเป็นชิ้นเป็นตอนประมาณนี้ครับผม วัตถุดิบส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีพริกแห้ง พริกแดงจินดา มีกระเทียม ใบกะเพราครับผม ความเผ็ดกะแล้วแต่มักนะครับผม มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายกะใส่เอาตามใจชอบเลยครับผม ใบกะเพรากะเช่นกันครับผม เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ มื้อนี้เฮาสิผัดแบบบ่ใส่น้ำมันครับผม เพราะว่าในเนื้อหมู ในหมูสันคอหมูเฮามีมันอยู่แล้วนิดนึงนะครับผม เฮาก็เอามาคั่ว ใส่กับกระทะ มื้อนี้ใช้เป็นกระทะสแตนเลสครับผม ก็จะเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย ส่วนความเผ็ด เราก็มักน้อยมักหลายก็ใส่ลงไปครับผม ผมเอาไปปั่นเอาเด้อครับ ผมบ่ตำมื้อนี้ เราก็มาผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับผม มื้อนี้ผัดแห้งๆ ผัดให้มันเป็นแบบบ่แฉะเนาะครับพี่น้องครับ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปครับ ใส่หน่อไม้เส้นที่เราหั่นไว้ว่าหั้น จากนั้นเรามาปรุงรสครับผม ด้วยซอสหอยนางรมครับผม 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับผม เราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับผม ให้มันเข้ากันดี เข้ากันให้มันทั่ว ผัดไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล ประมาณครึ่งช้อนชาครับผม ผงนัวแม่ใหญ่ชูก็ครึ่งช้อนชา ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หวานเลยครับผม ก็ใส่หลายลงไปครับผม จากนั้นเราตามด้วยใบกะเพราที่เราเด็ดไว้เรียบร้อย เราก็มาคลุกส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากัน ผัดให้มันเข้ากันดี ส่วนผสมทั้งเบิด เราก็ผัดไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่ามันจะเข้ากันผสมกันได้ดี ผัดให้มันเสร็จแล้ว หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผัดกะเพราของเชฟเกาะของคนกับข้าวก็พร้อมสิเสิร์ฟแล้ว หน้าตาเป็นตาแซ่บเป็นตากินบ่ครับพี่น้อง มากินมาแซ่บนำกันเด้อครับผม มาตักมาคุ้ยเอาคำใหญ่ๆ มากินแซ่บๆ นำเชฟเกาะ มากินนำคนกับข้าว แซ่บๆ ครับผม ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ครับ แบบแห้งๆ มากินมาแซ่บนำกันครับ ท้ายคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมช่องคนกับข้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ